สวัสดีครับพวกผมนะครับ Joon Infinity Channel นะครับอ้าววันนี้เราจะมาอัปเดตนะครับตัว มอนสเตอร่า อัลโบ้ ฮอลแลนด์ นะครับ Variegated นะครับผม ตัวนี้นะครับเราเป็นไม้ยอดสามใบนะครับเราเคยลงคลิปไปแล้วนะก่อนอันนี้ คลิกกลับเข้าไปดูได้นะครับใน playlist นะครับอ่าตอนแรกเราได้ไม้มาสามใบนะครับแล้วก็น้องเนี่ยจะมีรากอยู่ หนึ่งเส้นครับหนึ่งเส้น หนึ่งเส้นประมาณนี้ครับ ประมาณ ข้อนิ้วเนี่ยครับประมาณข้อนิ้วเนี่ยประมาณนี้หนึ่งเส้นเท่านั้นเองครับ แล้วเราก็รับน้องมา ไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ไว้ในที่ร่มเนาะ รู้สึกว่ารากน้องจะ ไม่แตก เราก็เลยรื้อออกมานะเพราะว่าตอนแรกฝังดินมิดเลยนะเราก็รื้อน้องมา ไว้เหนือดินนะครับ แล้วก็เปลี่ยนวัสดุปลูกใหม่ เป็นเพอร์ไลท์ peat moss vermiculite แล้วก็หินภูเขาไฟนะครับแล้วก็มีเปลือกสนด้วยตอนแรกเขาใส่มาเป็นแต่ peat moss นะครับกับเพอร์ไลท์อย่างเดียวเนาะ รู้สึกว่ารากเดินช้าเราก็เลยเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนกระถางเป็นเบอร์หกนะครับก่อนหน้านี้นะ เบอร์หก ก็รากก็เดินออกมาเป็น เท่านี้เหมือนกันแต่เป็น รู้สึกว่าจะเป็นสองเส้น สองเส้นอ่ะพูดผิด เส้นหนึ่งนี่คือไม่ได้อยู่ข้อล่างด้วยนะครับไม่ได้อยู่ข้อล่างด้วยนะอ่ะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะครับ โอเค เส้นหนึ่งรู้สึกว่าจะเป็นข้อนี้ ข้อนี้นะครับข้อนี้นะ ไม่ใช่ข้อนี้นะครับ ข้อตรงเนี้ยผมมาทำใหม่ มาทำใหม่ ข้อล่างเนี่ยไม่มีรากเลยนะครับไม่มีรากเลย เราต้องมาทำใหม่ทำรากใหม่นะครับ ใช้เวลาเสียเวลานะครับสำหรับคนที่ซื้อไม้ตัดสดนะครับตอนนี้นะครับราคา มอนสเตอร่าอัลโบถูกมากเลยครับแนะนำให้ซื้อเป็นไม้ อ่าที่เป็นทำรากมาแล้วนะครับดีกว่านะครับ ใบหนึ่งที่สวยเลยครับลายๆที่สวยอย่างเงี้ย ก็อยู่ประมาณเต็มที่ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับเนี่ยลายจัดจัดอันนี้ผมซื้อมาตอนใบละ ห้าพัน นะไม้ตัดสดนะ อ่ามาพูดถึงการ อ่าที่ว่าเราได้มาแล้วทำยังไงนะเสียเวลาขนาดไหนครับเสียเวลามากนะกว่าว่ารากจะเดินดีแล้วก็จะแทงใบใหม่ แทงใบใหม่ก็จะเป็นใบใบนี้ นี่ น้องก็จะเป็นใบนี้คืออันนี้น้องอะท้องเป็นไม้ติดหลอดมาอยู่แล้วนะครับเลย กางออกมาก็จะเป็นใบฉีกหมดเลยนะครับสำหรับใบที่สอง ในการที่มีรากได้กับเสาล่อรากตรงนี้นะครับเสาล่อรากตรงนี้ก็เลย น้องก็เลยออกมาเป็นใบนี้เนาะส่วนรากตรงนี้ก็ยังไม่เต็มนะครับ รากอะไรรากที่เป็นข้อที่มันไม่มีเลยมันก็ยังไม่เต็มนะ มันก็ยัง แบบว่ายังน้อยอยู่นะครับ แล้วเราก็ล่อตรงเนี้ย รากหลักตรงเนี้ย มันจะมีสองข้อสองข้อสองข้อหนึ่งข้อ สองข้อตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยมันก็เริ่มเยอะแล้ว แล้วคราวนี้ข้อบนสุดก็คือข้อที่สาม ตรงนี้นะอันนี้คือรากลอยนะ ก็จะลอกกระถางมาอย่างนี้เพราะเขาหันมาทางนี้นะครับเดี๋ยวมาดูรากกัน นี่ครับ เห็นรากไหมเอ่ย นี่ฮะ รากน้องอยู่ตรงนี้นะครับอ่านะครับ เราล่อไว้นะครับตรงนี้ก็สะดวกสำหรับการที่เราจะ ตัดแยกนะไม่ต้องมามัวทำอ่า รากฝอย ที่หลังนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซูมใกล้ๆตรงนี้ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะชี้ดูตรงนี้ฮะ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็นใหญ่ๆเป็นลานะเป็นลาที่มีเชื้อ ไตรโคโดมานะครับที่ผมผสมดินปลูกไปนะครับ เตรียมดินไปก่อนนะ ตรงนี้นะนี่ตรงนี้ก็ใช่นะครับตรงนี้จะออกสีเขียวๆแล้ว แต่ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ นี่ ในกล้องอาจจะโดนแสงสะท้อนนะ นี่จะออกเขียวๆแล้วตรงเนี้ย นี่นี่นี่ชัดเลยตรงนี้วงเนี้ย ลาชัดมาก เป็นจุลินทรีย์นะเป็นเชื้อราดีนะครับตรงนี้นะถ้าเป็นสีขาวสีเขียวนี่เป็นเชื้อราดีนะครับ ตรงนี้จะเป็นวัสดุดิน ปลูกที่ผมเตรียมไว้โดยเติมเชื้อ จุลินทรีย์ไตรโคโดมาลงไปก่อนที่จะนำมาปลูกนะครับตรงนี้เพิ่ง ได้สูตรจากตัวน้ำหมัก มะพร้าวเทียมที่มีเชื้อไตรโคโดมานะครับถ้าคุณอยากได้รายละเอียดเกี่ยวกับน้ำหมักก็ลองสอบถามใต้คอมเมนต์ได้นะครับเพราะผมยังไม่ได้ทำคลิปลงไป อันนี้ทดลองนะทดลองก่อนมาใช้ก่อนกับตัวอัลโบนะครับ ก็เสียวๆเหมือนกันแต่ก็ต้องลองนะครับไม่ลองเราก็ไม่มี ความรู้อะไรแปลกใหม่แชร์ให้ทางลูกเพจนะครับ ยอดแทงดีนะครับ ตรงนี้นะครับใบนี้นะครับ คือใบล่าสุดนะครับ อัปเดตรู้สึกจะอยู่ประมาณยี่สิบห้าวันนะไม่ถึงหนึ่งเดือนนะ ยี่สิบห้าวันต่อหนึ่งใบนะครับยี่สิบห้าวันต่อหนึ่งใบใบนี้ครับ ใบนี้จากใบนี้นะครับมาเป็นใบนี้นะ รู้สึกว่าจะเป็น สองเดือนเลยนะครับสองเดือนนะ จากใบนี้ มาเป็นใบนี้นะสองเดือน แต่ว่าจากใบนี้นะครับมาเป็นใบนี้นะครับ ยี่สิบห้าวันเท่านั้นเองครับ ผมชอบอยู่อย่างหนึ่งนะของผมนะ คือลายของผมอะเป็นลายดีลายจัดเลยครับลายสเตียสวยมาก สวยมากนะครับตัวอันโบอันนี้นะครับ ก็คือว่า ตอนนี้ราคาอาจจะตกแต่ถ้าเราทำคิดง่ายๆนะครับคุณคิดง่ายๆเลยนะครับ คือถ้าคุณมีอยู่ประมาณ ตกเดือนละใบแล้วกันเอาคิดง่ายๆ ตกเดือนละหนึ่งใบ เดือนละหนึ่งใบสิบสองใบคุณตัดทีหนึ่ง แล้วมันจะเป็นฟอร์มฉีกนะแล้วมีรูนะ สิบสองใบปีหนึ่งคุณตัดทีหนึ่งคุณจะได้สิบสองต้น ใช่ไหมอ่าไม่ถึงสิบสองต้นดิ มันจะมีไม้ยอดอยู่สามใบเนาะ ก็จะเป็น สิบต้น สิบกระถาง สิบกระถาง คูณคูณไปอีก สิบสองเดือนใช่ไหม ได้เท่าไหร่แล้วครับ มันคูณทวีคูณไปเรื่อยแบบว่าคุณยังไม่ได้ขายเลยนะคุณตัดไปเรื่อยคุณจะได้จำนวนเยอะมากเลยนะครับถ้าไม่ซีเรียสแล้วคุณว่า มีจำนวนเยอะคุณขายราคาเท่าไหร่ก็ได้เพราะคราวนี้คุณไม่ขาดทุนแล้ว คุณไม่ขาดทุนแล้วไม้มอนสเตอร่าอัลโบหรือมอนสเตอร่านะครับ มัน เป็นไม้ โตช้านะไม่ได้โตไวนะครับโตช้าอยู่เลยครับ ถ้าเปรียบเทียบกับตัวฟิโลพวกก้ามกุ้งด่างหรือว่าก้ามกุ้งเขียวเนี่ย มันก็จะตกอยู่ประมาณ อันนั้นอาทิตย์สองอาทิตย์ใบหนึ่งนะครับแต่นี้คือสามอาทิตย์ต่อหนึ่งใบเนาะ สามอาทิตย์ต่อหนึ่งใบนะก็ก็ช้าอยู่นะครับ ถามว่าราคาตกเป็นไรไหมราคาตกก็ทำจำนวนครับไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ราคาตกก็ทำจำนวนนะครับวัสดุปลูกนะก็ทาง สวนของผมก็จะเน้นเป็น หินภูเขาไฟเยอะหน่อยนะครับ วัสดุปลูกหลักๆก็จะมีเป็นหินภูเขาไฟเบอร์หนึ่งเบอร์สองเพอร์ไลท์ peat moss vermiculite นะครับเปลือกสนนะครับ มะพร้าวสับใช้บ้างนะครับแต่ว่า ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ใช้จะใช้กับไม้เขียวมากกว่านะครับเพราะความชื้นมันจะเยอะเพราะผมเป็นคนชอบ อ่าฉีดน้ำ อ่าเป็นคนชอบฉีดน้ำว่างไม่ได้ก็จะฉีดพรมตรงสแพบน้ำมอสนี่แหละ มันก็จะชุ่มแต่ว่าของผมไม่ช้ำนะมอนสเตอร่านะตอนแรกก็ทางสวนเขาไม่ให้ลองนะน้ำแต่ผมก็ไปดูคลิปของหลายท่านมาแล้วก็บางคนก็ลองนะแล้วผมเอาหินภูเขาไฟนะครับ ตรงก้นกระถางอะผมจะเอาหินภูเขาไฟลองนะครับ หินภูเขาไฟลองด้านล่างนะแล้วก็หล่อน้ำไว้มันก็จะชื้นได้ตลอดเวลา มันจะชื้นตลอดเวลาแล้วก็พยายามเติมเชื้อไตรโคเดอร์มาเข้าไปทุกอาทิตย์ในการรดน้ำนะ รดน้ำผมจะลดอยู่ประมาณ ดูความชื้นของดินครับส่วนมากก็จะสามวันลดทีนึงแต่วันนี้อาทิตย์นี้ก็ วันนี้ก็ครบสามวันแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ลดนะครับเพราะว่า ต้นไม้ทั่วไปมันก็ยังชื้นอยู่แต่ว่าถ้าเป็นตัว มอนสเตอร่า อัลโบ้ ผมจะลดอาทิตย์ละครั้ง แล้วก็เอา เอา ถาดมารองน้ำไว้นะครับเพราะว่าตัว นี้มันอาทิตย์ละครั้งบางทีมันก็จะระเหยไวก่อนหนึ่งอาทิตย์เนาะผมก็ถาดมารองน้ำไว้ ก็ผลตอบรับก็คือดีครับแทงปกติแล้ว สามอาทิตย์ต่อหนึ่งใบก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับการเลี้ยงมอนสเตอร่าอัลโบ การตัดขยายพันธุ์นะครับถ้าคุณจะดูลายด่างที่ข้อตานะดูตรงไหนนะครับ ตรงนี้ครับนี่คือลายด่างนะ อ่าลายด่างแล้วมันจะมีปุ่มปุ่มข้อตาอยู่นะ คุณต้องดูดีแต่ว่าตรงนี้มันสแฟกนัมมอสผมบังหมดเลยก็เลยไม่รู้จะให้ทุกคนดูตรงไหน เนี่ยดูลายด่าง เนี่ยดูลายด่างไล่ไล่ตาด่างดูเส้นลายด่างขึ้นก้านเห็นไหมครับเนี่ยลายด่างขึ้นจะขึ้น แบบว่าจัดมากลายด่างจัดมาก ตรงนี้นะไม่หลุดเขียวนะครับ สำหรับไม้กอนี้ของผมนะเชื้อดีไม่หลุดเขียวไม่เผือกนะแต่ว่าถ้าเป็นพวก อีพีด้านหลังเห็นไหมครับจะมีเป็นเผือกเลยนะครับนี่ เงินไหลมาด่างขาวก็จะเป็นหลุดเขียวเลยก็มีนะครับทั้งๆที่ ลายก้านนี่ด่างมากเลยนะครับ ตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้ก็จะทำจำนวนตัว ในเยื่อกล้ามกุ้งนะฮะเพราะตอนนั้นซื้อมาแพงก็ ไม่ทันได้ขายก็ลอง ตัดขยายนะ ยกยอดเขียวออกนะครับแล้วก็เก็บยอด ด่างไว้นะครับแต่ว่าพวกนี้ไม่ได้ทำคลิปลงนะ เพราะว่าไม้มันเล็กมันตัดมันก็ มองเห็นยากนะเพราะเราใช้ แท็บเล็ตถ่ายนะไม่ได้ใช้กล้อง ดิจิตอลดีๆถ่ายนะครับมันก็เลยยากหน่อยเพราะเวลาการ ถ่ายทำมันก็ยากลำบากนะเพราะว่า เวลาถ่าย เวลาผมทำเนี่ย ถ้าไม่มีคนถ่ายให้นี่ก็จะเป็นแบบว่า ถ่ายแบบไม่เห็นตัวผมเนาะ ก็จะเป็นเห็นแต่ต้นไม้อย่างเดียวนะแต่ถ้ามีคนถ่ายให้หรือว่าตั้งกล้องให้เดี๋ยวสั้นๆก็ จะสามารถทำโชว์ให้ท่านผู้ชมได้นะนี่ก็จะมาพูดเล่าประสบการณ์ในการเลี้ยง มอนสเตอร่าอัลโบ้ฮอลแลนด์นะว่า เลี้ยงไม่ยากนะถือว่าเป็นไม้ที่อดทนนะ แล้วก็ อึดอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับไม้ตัวนี้นะไม่เป็นโรคอะไรเลยนะครับ ทั้งๆที่ว่า โดนฝนบ้างก็มีนะครับไม่ใช่ว่าไม่โดนนะ พยายามเน้นเป็นหินภูเขาไฟนะครับแต่ว่าถ้าบางส่วนเขาเลี้ยงมาเป็นมะพร้าวสับก็ ถือว่าบางส่วนเขา ประหยัดละกันนะครับเพราะว่าบางทีมันจำนวนเยอะมันใช้หินภูเขาไฟมากมันก็ไม่ไหวเนาะละเพราะราคามันสูงถ้าใช้มะพร้าวสับมันก็จะราคาถูกกว่านะครับ ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับอ่ะพูดถึง การให้อาหารเนาะตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นให้เป็น อาหารชีวภาพแล้ว ปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยน้ำชีวภาพเป็นน้ำหมัก มะพร้าวเทียมอย่างที่ผมบอกนะ ตัวนี้เพิ่งศึกษาดูใน YouTube มาก็ได้ผลดีนะแตกใบแตกยอดแตกหน่อดีมากเลยนะครับหลายต้นเลยนะครับที่ผมเอาไปปรุงดินก่อนที่จะเอามาเป็นเตรียมวัสดุปลูกอะ่ะ คือคือขึ้นลาเขียวที่ผมทำลงคลิปสั้นไปถือว่าดีมากเลยนะถ้าใครสอบถามมา คอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลยนะครับเกี่ยวกับน้ำมะพร้าวเทียมที่มีเชื้อราดีเชื้อจุลินทรีย์ดี เชื้อไตรโคเดอร์มาดีนะครับตรงนี้นะเชื้อราจะเดินดีมาก แล้วก็ ส่วนการเจาะกระถางผมเคยบอกไปแล้วนะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะว่าเพื่อระบายอากาศนะก็ช่วยได้ระดับหนึ่งบางทีมันก็อาจจะมีเน่ามีเสียได้บ้างเพราะเกี่ยวกับนิสัยการรดน้ำของเรานะ สังเกตที่วัสดุปลูกนะครับถ้าใครจะรดน้ำทีๆนะ ก็คลิปนี้ไม่มีแล้วมากครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับช่อง Joon Infinity Channel ด้วยครับขอบคุณมากนะครับ